Winner Red Boxer 红方胜。
เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับ ระฆังยกที่1ครับ อาจารย์วรินทร์สับชกเป็นที่เรียบร้อยครับมาดูครับคู่ที่2ของรายการครับ หัวเตะซ้ายครับพลอยแดง พลอยแดง JF มวยไทยครับ เจอกับ Safouane mrabet ครับนักชกจากประเทศเบลเยียมครับ ดูครับเตะขวาครับมาเบ็ด แทงขวาครับพลอยแดง เรียกได้ว่ามุมแดงนี่ว่าที่พลทหารครับ ดูครับวงในครับอาจารย์วรินทร์มาเนี่ยนะครับดันไว้ก่อนครับอาจารย์วรินทร์ดันช่วยครับจับแยกมาครับสับชกใหม่ครับ แทงซ้ายครับพลอยแดง เรียกได้ว่าสไตล์การชกนี่เปิดหน้าแรกเลยนะครับผมยอดพัฒน์ครับทางด้านของพลอยแดงครับ ชนอย่างเดียวครับ ตัวเตะขวาครับพลอยแดง มีหมัด 1-2 สวนครับมาเบ็ดโอ้โหดักศอกขวาครับพลอยแดง เดินเข้าหาครับพลอยแดงศอกซ้ายครับ ดูว่าเตะขวาครับพลอยแดง เดี๋ยวต่อยขวาต่อยซ้ายครับมาเบ็ดมามีศอกขวางัดครับพลอยแดงจานวรินทร์ครับต้องจับแยกมาครับสับชกใหม่ครับ ปักศอกขวาครับพลอยแดง มีเตะขวาครับมาเบ็ด มาแข้งขวาตวัดขึ้นบนครับนี่แหละครับ มีหยอกครับมาเบ็ด พยายามฮุกซ้ายเตะขวาครับมาเบ็ด มีแข้งขวาคืนครับเอาโดนหมัดซ้ายของมาเบ็ดเหมือนกันครับพลอยแดง ดูว่าฮุกซ้ายมาแล้วพยายามจะใช้หลังหมัดครับมาเบ็ด จิ้มซ้ายเอาโดนหมัดขวาพลอยแดงครับ เดี๋ยวเตะขวาลำตัวครับพลอยแดง แทงซ้ายแล้วมาสวนด้วยหมัดครับมาเบ็ดแทงซ้ายยัดเข้าไปครับ มาเจอเข่าดอกนี้มีนิ่งเอาเตะขวาครับพลอยแดง ขีบคอวงในแม่ศอกขวาพยายามสวนเหมือนกันครับมาเบ็ด เรียกได้ว่านิ่งจริงครับพลอยแดง ถีบซ้ายครับเตะซ้ายสูงครับพลอยแดง เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่2ครับ คู่ที่2ของรายการครับ มาดูรวบในครับ Safouane mrabet จิ้มซ้ายครับมาเบ็ดเตะซ้ายต่อยขวาครับพลอยแดงถีบซ้ายเอาโดนหมัดของมาเบ็ดเหมือนกันครับพลอยแดงดูครับหมัด 1-2 เตะขวาลำตัวครับพลอยแดง มาเรียกได้ว่าผัดกันแม่คนละที2ทีครับ เดี๋ยวฮุกซ้าย 1-2 เตะขวาครับมาเบ็ด ตีซ้ายครับพลอยแดง จาวลินครับจับแยกครับ สับชกใหม่ครับ มาต้องบอกว่าระวังศอกของพลอยแดงให้ดีครับทางด้านมาเบ็ดครับโอ้โหเนี่ยแหละครับ บังกระโดนเข่าครับแม่เปิดมานี่หลวมๆนี่กระโดนศอกครับมาเบ็ด เตะขวาลำตัวครับพลอยแดง ดูครับโอ้โหมีเข่าซ้าย แจมครับทางด้านของพลอยแดงครับมา เรียกได้ว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับทางด้านของพลอยแดงครับ เฉพาะหน้า ดูเตะขวาโอ้โหแม่ เต็มกกหูครับ ดูเตะขวาครับพลอยแดง พยายามแทงซ้ายครับกะระยะไปครับพลอยแดง ฮุกซ้ายคีบคอได้แทงซ้ายครับพลอยแดง แล้วเตะขวามาดอกนี้วืดครับโอ้โหมีกวางเหลียวหลังครับพลอยแดง แล้วถีบซ้ายครับ เข้าหาแหม่ดูครับดักแทงซ้ายครับ เหมือนใบหน้าฝั่งซ้ายของมาเบ็ดครับมีอะไรแดงๆหรือเปล่าครับ สีนี่ไม่สม่ำเสมอกับฝั่งขวาเลยครับดูครับ น่าจะกกหูหรือเปล่าครับได้เลือดหรือเปล่าครับดูครับแทงซ้ายครับโอ้โหเอาศอกขวาครับพยายามบวกหมัดครับมาเบ็ด ดูครับศอกขวาปักไปอีกแล้วครับพลอยแดง ถีบซ้ายครับพลอยแดง ย่องเข้าหาครับพลอยแดงฮุกซ้ายมาสวนหมัดครับมาเบ็ดดูครับมีศอกกลับครับพลอยแดงโอ้นี่เลือกต่อยเลือกชกได้เลยครับทางด้านของพลอยแดงครับ ชกสบายๆครับดูครับ ดูครับแข้งขวาวืดครับดอกนี้ ยังหลบได้ดีครับทางด้านของมาเบ็ด ขยับเข้ามาอู้ดูครับเดินแทงซ้ายเข้าไปครับ ดูครับศอกขวาครับเอาสวนแข้งขวาครับมาเบ็ดถีบซ้ายครับพลอยแดงแทงซ้ายดักเอาเตะขวาคืนครับมาเบ็ดแข้งขวายังวืดอยู่ครับมา กะเล่นการคอมาเบ็ดเต็มๆครับทางด้านของพลอยแดงครับ ดูครับมี ต่อยหมัดเตะขาครับมาเบ็ดหมดยกที่มารับชมกันต่อครับยกที่3ครับยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวครับ คีบคอครับโอ้ยมีศอกขวาครับพลอยแดง ดูครับมานี่แหละครับแข้งขวายังวืดครับเอาแล้วมีโดนหมัดของมาเบ็ดเหมือนกันครับพลอยแดง ดูครับแม่แข้งขวาครับพลอยแดงเตะซ้ายครับ เตะขวาคืนครับมาเบ็ดพยายามขยับเข้าหาครับ ดูหมัด 1-2 ครับมาเบ็ดเอาแลกแข้งขวาครับ ดูครับเตะขวาร่างครับมาเบ็ด เตะขาครับพลอยแดง หุกขวาบนครับพลอยแดง ดูศอกซ้ายครับโอ้โห นี่เรียกได้ว่า ศอกพลอยแดงนี่ 90% นี่เข้าทุกดอกครับ จับเข้าหานี่แหละครับศอกซ้ายยัดเข้าไปอีกแล้วครับของพลอยแดง ดูงัดซ้ายต่อยขวาครับพลอยแดง ถีบซ้ายครับ เตะขวาครับพลอยแดง เนี่ยครับพยายาม เข้าวงในครับจาวลินจับแยกมาครับ เตะขวาล่างครับมาเบ็ด ขยับเข้าหาแทงซ้ายยัดเข้าไปครับพลอยแดง เดินเข้าหาครับฮุกซ้ายมุดเข้าในครับมาเบ็ดเข้าได้หรือเปล่าครับมายังเข้าไม่ได้ครับมาเบ็ด ต้องอาศัยวงนอกครับ อาศัยลูกขยันครับเตะขาต่อยหมัด ไม่ขนาดพลอยแดงนี่โอ้โห เรียกได้ว่าเลือกชกได้เลยครับ อยู่ที่จังหวะแล้วครับนี่แหละครับมี หลอกล่อมีเตะครับพลอยแดง ต่อยขวาเอาแล้วครับสวนครับ มีเสียจังหวะครับพลอยแดง เตะขวาครับเอาโดนหมัดขวาของมาเบ็ดเหมือนกันครับพลอยแดงแทงซ้ายครับพลอยแดง แทงซ้ายครับโอ้คีบมาแทงครับพลอยแดงแล้วโอ้มีศอกกลับครับมาเบ็ดเอาโดนหมัดขวาของมาเบ็ดครับพลอยแดง เอาละครับศอกซ้ายครับโอ้โห มาดูดีเอาช่วงปลายยก3ครับมาเบ็ด ดันครับนี่แหละครับมีหลังหมัดครับ แล้ว ยังไงครับเกี่ยวคอแทงซ้ายแตะไปทีครับ